สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาอยู่กับ Great Wall Motor นะครับ ORA Good Cat รุ่นใหม่ล่าสุด เป็นรุ่นประกอบในประเทศไทยนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ ORA Good Cat ก็ประกอบคืนนะในโครงการที่เรียกว่า แซด อี วี สามจุดศูนย์ นะครับ ประกอบคืนให้กับบ้านเราแล้วก็ทำตลาดเรียกว่าราคานะครับใหม่ทั้งหมดรวมถึงนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวแบตเตอรี่ใหม่ด้วย แบตเตอรี่ตอนนี้นะครับที่ใช้เป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนฟอสเฟต แอล เอฟ พี ขนาด ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาวหรือว่ากิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับต้องเรียกว่า สาม รุ่นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Pro รุ่น Ultra แล้วก็ในรุ่น จี ที ก็จะใช้ขนาดแบตเตอรี่เท่ากันทั้งหมด แต่ว่าระยะทางในการวิ่งแตกต่างกัน เพราะว่าแต่ละรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น Pro รุ่น Ultra นะครับก็จะใช้มอเตอร์เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น จี ที นะครับก็จะเน้น Performance แรงขึ้นมาหน่อย โดยรุ่น Pro แล้วก็รุ่น Ultra นะครับระยะทางรวมในการวิ่งได้นะครับจากการชาร์จแบตเตอรี่เต็ม หนึ่ง ครั้งนะครับวิ่งได้ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร แล้วก็ในรุ่น จี ที วิ่งได้ สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตรครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเจ้า ORA Good Cat ที่เราทำการทดสอบ แล้วก็รีวิวเจาะลึกในเรื่องของรายละเอียดให้กับทุกท่านทราบนะครับว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างขับขี่เป็นอย่างไรบ้างสำหรับแบตเตอรี่ลูกใหม่ แล้วก็ในเรื่องของ feeling ในการขับขี่ฟีเจอร์ฟังก์ชันที่มีการปรับเปลี่ยนเข้ามาใหม่ ต้องบอกว่ามีความแตกต่างแน่นอนสำหรับในเรื่องของการตกแต่งภายใน เพราะว่ามีการยกเอาชุดเกียร์ชุดควบคุมเกียร์จากเดิมที่อยู่ตรงกลางคอนโซลนะครับมาอยู่ในตำแหน่งของคอพวงมาลัย แล้วก็ตอนนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนหรือว่ายกเอาในเรื่องของเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับมาใส่ไว้บริเวณหน้าจอนะครับจะใช้งานเป็นอย่างไรบ้างยุ่งยากหรือเปล่า รวมถึงฟังก์ชันฟีเจอร์ที่ใส่เข้ามานะครับมันน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนครับ และจุดที่เพิ่มเข้ามาอีกอย่างก็คือชุดต่อ วี ทู แอล หรือว่า Vehicle to Load นะครับก็จะติดตั้งเข้ามาด้วย เป็นการแชร์ไฟหรือว่าสามารถแชร์ไฟจากตัวแบตเตอรี่ภายในรถนะครับเข้าสู่เครื่องใช้ไฟฟ้าข้างนอก ไม่ว่าจะเป็นพัดลม เครื่องเสียงอุปกรณ์ต่างๆ ถ้าเราไปตั้งแคมป์นะครับก็สามารถแชร์ไฟได้ ซึ่งชุดปลั๊กไฟนะครับก็สามารถเสียบเอาตรงเต้าเสียบที่เป็น ซี ที เอส Combo Type ทู เลยนะครับสำหรับชุดปลั๊กไฟเราก็สามารถหาซื้อได้นะครับทาง Great Wall Motor ก็มีจำหน่ายอยู่ชุดหนึ่งไม่เกิน สามพัน บาทนะครับก็สามารถเสียบเพื่อจะแชร์ไฟนะครับปลายทางก็จะเป็นชุดปลั๊กไฟนะครับเพื่อจะให้เราสามารถแชร์ไฟไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้าข้างนอกได้ครับซึ่งเราสามารถแชร์ไฟได้มากถึง สามพันสามร้อย วัตต์เช่นกันครับ ก็เรียกได้ว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะถ้า รวมกันแล้วไม่เกิน สามพันสามร้อย วัตต์ในเรื่องการใช้งานนะครับมันก็สามารถดึงไฟจากปลั๊กไฟตรงนี้ได้อย่างสบายๆเช่นกันครับ หลังจากที่ได้ลอง ORA Good Cat ในรุ่น Ultra นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นรองท็อปบอกได้เลยนะครับว่ามีการปรับเปลี่ยนไปหลายอย่าง เพราะว่ารุ่นนี้มีการประกอบขึ้นที่ประเทศไทย ใช้ part ใช้วัสดุหลายอย่างนะครับที่ทำจากประเทศไทยนะครับ เรียกว่าประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน รวมถึงแบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่ แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนเปลี่ยนแบรนด์ใหม่ด้วยนะ เป็นของ เอส โว นะครับ ซึ่งมาตั้งโรงงานในประเทศไทยเช่นกันครับ ซึ่ง feeling การขับขี่นะครับ ก็แตกต่างจากเดิมนะ แน่นอนที่สุดว่าให้คนไทยมาประกอบ แล้วก็ใช้วัสดุจากเมืองไทยหลายส่วนนะครับ ทำให้มันมี feeling การขับขี่ที่ค่อนข้างนุ่มนวลขึ้นนะ ผมเองพอขับแล้วนะครับ อาการกระด้างก็ถ้าเทียบกับรุ่นที่แล้ว ผมว่ามันค่อนข้างจะกลมกล่อมมากกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นจังหวะ bump rebound จังหวะเต้นของสภาพพื้นถนนต่างๆ หรือว่าวิ่งไปบนคอนกรีต พื้นคอนกรีตต่างๆนะครับ อาการเต้นก็น้อยลงกว่าเดิม รวมถึงนะครับ จังหวะยืดยุบของโช้คก็ให้ความนุ่มนวลดีนะครับ หลักๆแล้วนะครับ ช่วงล่างก็ยังเน้นความนุ่มสบายอยู่ แม้ว่าช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบอิสระ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น torsion beam นะครับ ซึ่งจะมี coil spring แล้วก็ช็อคอัพที่จะเพิ่มความนุ่มนวลเข้ามา ซึ่งภาพรวมแล้วก็ถือว่าเป็นรถที่มีความนุ่มนวล และก็เมื่อเทียบกับรุ่นที่แล้วหรือว่ารุ่นที่นำเข้ามาขายจากประเทศจีน ผมว่ารุ่นนี้ช่วงล่างก็ขับแล้วค่อนข้างสบาย และก็เนียนตามากกว่าครับ ส่วนตำแหน่งของอุปกรณ์ที่มีการจัดย้ายมีการปรับเปลี่ยนไปอย่างเช่นตำแหน่งของชุดควบคุมเกียร์ที่เป็นแบบมือหมุนปรับ ตอนนี้ก็ย้ายไปไว้บริเวณคอพวงมาลัยทางฝั่งขวา ก็ถือว่าพอปรับมาใช้หรือว่าย้ายมาใช้ในตำแหน่งทางฝั่งขวาแล้วเหมือนกับรถยุโรปเหมือนกับ Mercedes-Benz นะครับ บางท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคย แต่ว่าพอปรับในเรื่องของความคุ้นเคยไปแล้วนะครับ มันก็ใช้งานได้สบายๆเช่นกันครับ เพราะว่าสะดวกดีนะครับ อยู่ใกล้มือเลยนะครับ นอกจากนี้ตรงกลางพอย้ายนะครับ ปุ่มควบคุมเกียร์ออกไปแล้ว ทำให้ตรงกลางก็จะได้รับการดัดแปลงได้รับการปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่ที่เป็น Wireless Charger สามารถวางสมาร์ทโฟน วางโทรศัพท์มือถือได้ แล้วก็สามารถปล่อยกระแสไฟนะครับ มากถึง ห้าสิบ วัตต์ด้วยกันครับ ก็ทำให้โทรศัพท์ของเรานะครับ สามารถชาร์จไฟได้อย่างรวดเร็วเช่นกัน ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะชาร์จเอาไว้บริเวณด้านล่างของคอนโซลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ปล่อยกระแสไฟในรูปแบบของ Wireless Charge อยู่ที่ สิบห้า วัตต์นะครับ แตกต่างกันพอสมควรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดต่างค่อนข้างชัดเจน อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะ ถูกจับหรือว่าถูกย้าย ไปติดตั้งเอาไว้บริเวณหน้าจอนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าใช้งานยากขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าปรับความคุ้นเคยแล้วนะครับ มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เพียงแต่ว่าเราจำเป็นจะต้องเข้าไปสั่งงานผ่านหน้าจอนะครับ แต่ว่าถ้าถามผมผมชอบแบบไหน ผมยังชอบสวิตช์ควบคุมที่ติดตั้งเอาไว้บริเวณคอนโซลเกียร์มากกว่า เพราะว่าใช้งานได้ง่ายนะครับ คอนโซลกลางตรงนี้นะครับ ก็เดิมเคยเป็นสวิตช์ auto brake hold เบรกมือไฟฟ้าอยู่ พอปรับไปใช้บริเวณหน้าจออย่างเดียวทำให้มันค่อนข้างจะแปลกตาแล้วก็ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็อยากจะให้มันกลับมาไว้เหมือนเดิมนะครับ มันน่าจะใช้งานได้คล่องตัวมากขึ้นครับ เช่นเดียวกับชุดควบคุมแอร์หรือว่าแรงลมแอร์ต่างๆนะ ถ้ามันมีสวิตช์เสริมเข้ามานะครับ หรือว่าเป็นปุ่มที่เรียกว่า shortcut ก็น่าจะปรับเพิ่มหรือว่าลดแรงลมได้ง่ายเช่นกันครับ ส่วนในเรื่องของการใช้พลังงานในวันนี้นะครับ วันนี้เราก็วิ่งไปกลับสระบุรีนะ ระยะทางที่วิ่งไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตร แล้วก็มีการใช้งานโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สิบหกจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ต่อร้อยกิโลเมตร จากการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งนะครับสำหรับรถยนต์รุ่นนี้ครับ และก็โหมดในการขับขี่นะครับ เราก็ขับขี่ในโหมดปกตินะครับ โหมดก็จะมีให้เลือกทั้งหมด ห้า โหมดการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกตินะครับ โหมดประหยัด โหมดสปอร์ต โหมดอัตโนมัติ และก็โหมด Eco Plus ครับ แต่ว่าก็ไม่ต้องห่วงนะครับ แบตเตอรี่ที่เคลมเอาไว้ว่าวิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ก็น่าจะวิ่งได้ประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตรนะครับ ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับ ก็จะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเลขที่เคลมเอาไว้นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะทำได้อย่างสบายๆเช่นกัน แล้วก็เป็นแบตเตอรี่ลูกใหม่ของ S-Volt เช่นกันครับ ด้านการชาร์จไฟสามารถรองรับการชาร์จด้วยไฟกระแสตรงหรือว่าไฟ ดี ซี นะครับ สูงสุดถึง หกสิบ กิโลวัตต์ และก็ชาร์จไฟบ้านหรือว่าไฟ เอ ซี กระแสสลับได้สูงสุดถึง หกจุดหก กิโลวัตต์ครับ และก็ในเรื่องของระยะเวลาในการชาร์จ ชาร์จแบบเร็วด้วยกระแสตรงนะครับ หรือว่าไฟ ดี ซี นะครับ ตามปั๊มตามสถานีชาร์จต่างๆนะครับ จากเปอร์เซ็นต์หรือว่าจาก ศูนย์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลา สี่สิบห้า นาทีครับ และก็ชาร์จแบบเร็วนะครับ แบบกระแสตรงตั้งแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลา สามสิบสอง นาที นอกจากนี้นะครับ ถ้าเราจอดชาร์จอยู่ที่บ้านหรือว่าชาร์จไฟบ้านไฟ เอ ซี นะครับ ก็สามารถชาร์จไฟจนเต็มนะครับ จากศูนย์ไปจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ในระยะเวลาประมาณ สิบ ชั่วโมง หรือว่าประมาณ เก้าถึงสิบ ชั่วโมงครับ ซึ่งเมื่อเรามาดูความสามารถในการชาร์จไฟนะครับ ต้องบอกว่าไม่ได้แตกต่างจากเดิมครับ นอกจากนี้นะครับ วันนี้เราก็นำเครื่องมือทดสอบไปติดตั้งด้วย เพื่อจะได้ดูถึงสมรรถนะที่แท้จริงของรถยนต์รุ่นนี้นะครับ จากเครื่องมือที่เรียกว่า Performance Box ของเรา อัตราเร่งที่เราทำได้นะครับศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราทำได้ สิบจุดหก วินาที และ ศูนย์ถึงสี่ร้อยสอง เมตร หรือว่า Quarter Mile วัดได้ สิบเจ็ดจุดเจ็ด วินาทีที่ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ด้านอัตราเร่งทางยาว ศูนย์ถึงหนึ่งพัน เมตร หรือว่า หนึ่ง กิโลเมตร วัดได้ สามสิบสองจุดห้า วินาทีที่ความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนความเร็วปลายที่เคลมเอาไว้ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตัวเลขจากเครื่องมือทดสอบที่เราวัดได้ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเช่นกันครับ ตัวเลขจากการวัดผลทดสอบประสิทธิภาพในช่วงเร่งแซงนะครับ ช่วงเร่งแซงในเมือง หกสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ สองจุดสี่ วินาที และช่วงเร่งแซงนอกเมือง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ เจ็ดจุดเก้า วินาทีครับ ตัวเลขผลทดสอบที่ออกมานะครับ เปรียบเทียบดูแล้วก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวข้อของอัตราเร่งในช่วงเร่งออกตัว ช่วงเร่งแซง ช่วงเร่งทางยาวนะครับ ก็ถือว่า ORA Good Cat รุ่นนี้นะครับ มีอัตราเร่งที่ตอบสนองได้ดี แล้วก็เร้าใจดีนะครับ ไม่ได้แรงจัดจ้านเหมือนกับเครื่องยนต์ หรือว่าเหมือนกับมอเตอร์ที่เป็นรุ่น จี ที แต่ว่าถ้าถามว่าตัวเลขขนาดประมาณ สิบ วินาทีเศษๆแบบนี้นะครับสำหรับอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จัดว่าเป็นรถที่ตอบสนองได้ดีอยู่แล้วครับ นอกจากนี้ถ้าลองนำมาเปรียบเทียบกับ BYD ในรุ่น Dolphin นะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเป็น Dolphin รุ่นเริ่มต้นนะครับ ที่เป็นราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นนั้นนะครับ อัตราเร่งอาจจะเป็นรองหรือว่าในเรื่องของการตอบสนองการขับขี่ต่างๆ เป็นรอง ORA Good Cat เล็กน้อยแน่นอนครับ และนี่ก็จะเป็นรายละเอียดที่ผมเองพยายามสรุปให้กับทุกท่านทราบนะครับ ว่ารถไฟฟ้ายุคนี้มันขับแล้วเป็นอย่างไรบ้าง อัตราสิ้นเปลืองไฟฟ้า อัตราสิ้นเปลืองพลังงานจริงๆ มันอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะต่างๆของมอเตอร์นะครับ มันทำได้ดีแค่ไหน ประสิทธิภาพมันเป็นอย่างไรบ้าง ผมเองนะครับ ในฐานะที่เป็นนักทดสอบคนหนึ่งก็พยายามจะถ่ายทอดในหัวข้อในรายละเอียดพวกนี้ให้กับทุกท่านได้ทราบนะครับ ซึ่งก็ไม่เพียงแต่จะเจาะลึกในเรื่องของรายละเอียดการชาร์จ รายละเอียดของอุปกรณ์เท่านั้นนะครับ ผมเองก็พยายามจะเจาะลึกในเรื่องของสมรรถนะในเรื่องของประสิทธิภาพที่แท้จริงของรถยนต์รุ่นนี้นะครับ เพื่อจะให้ทุกท่านได้ทราบว่านะครับ หัวข้อของประสิทธิภาพหรือว่าอีกมุมหนึ่งในเรื่องของการทดสอบรถนะครับ มันมีอะไรที่แตกต่างบ้างนะครับ เราก็พยายามจะฉีกแนวฉีกประเด็นให้กับทุกท่านทราบ แล้วก็ทุกท่านได้เห็นข้อมูลที่แท้จริง หรือว่าได้เห็นสมรรถนะที่แท้จริงของ ORA Good Cat ในรุ่นนี้ครับ นี่ครับแมวเหมียวไฟฟ้าที่เราทำการทดสอบมานะครับในช่วงท้ายก็จะเล่าให้ฟังนะนี่ครับจอดอยู่หลายสีเลยสีขาวสีเขียวเข้มนะครับสีเขียวอ่อนสีออกชมพูหรือว่าสีเบจนะครับแล้วก็คันสุดท้ายเป็นรุ่น จี ที สีดำที่เติมเข้ามาใหม่แต่ว่ารุ่นสีเทาก็ยังทำตลาดอยู่เหมือนเดิมนะครับชุดตกแต่งเปลี่ยนไปอย่างเช่นสีที่ให้มานะครับก่อนหน้านี้เป็นการตกแต่งแบบแถบสีแดงเข้ามาแต่ว่ารุ่นใหม่ล่าสุดหรือว่ารุ่นประกอบในประเทศไทยเป็นการตกแต่งแถบสีเหลืองเข้ามาแล้วก็รายละเอียดอื่นๆนะครับต้องบอกว่าสีสันเอาใจสาวๆแน่นอนนะครับผมก็ขับใช้งานดูแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้นะดีไซน์ต่างๆมันเป็นรถในสไตล์เรโทรนะครับหรือว่ารถที่ออกแบบมาดูคลาสสิกนะครับใครๆก็ชอบแล้วก็ผมมองเลยนะครับว่าในเรื่องของสเปคต่างๆอุปกรณ์ต่างๆที่ใส่เข้ามากำลังของมอเตอร์ก็เพียงพอกับการใช้งานอยู่แล้วเพราะว่านะครับผมมองว่าลูกค้าหลักๆก็น่าจะเป็นวัยรุ่นยุคใหม่นะครับสาวๆยุคใหม่ก็น่าจะสนใจรถยนต์รุ่นนี้แน่นอนเพราะว่าดีไซน์มันดูแตกต่างมันดูน่ารักมากๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของการใช้งานทั่วไปฟีเจอร์ฟังก์ชันก็ให้มาครบเพิ่มในเรื่องของ Wireless Charger ก่อนหน้านี้นะครับ สิบห้า วัตต์เท่านั้นแต่ว่ารุ่นใหม่ล่าสุด ห้าสิบ วัตต์สามารถชาร์จได้อย่างรวดเร็วฟังก์ชันการเชื่อมต่อต่างๆกล้องรอบคันกล้องรอบทิศทางก็ครบนะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยชั้นสูงก็ถือว่าจัดเต็มนะที่ได้ขับขี่แบบคร่าวๆนะครับก็ถือว่าพร้อมเลยนะฟังก์ชันฟีเจอร์น่ารักน่าสนใจมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญหลายอย่างผมก็เล่าให้กับทุกท่านทราบแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวแบตเตอรี่ตัวฟีเจอร์ฟังก์ชันที่ปรับในตำแหน่งชุดเกียร์มาใหม่แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเบรกมือไฟฟ้าถูกจัดย้ายเอาไว้บริเวณหน้าจอนะครับซึ่งบางอย่างผมมองว่าแหมมันน่าจะกลับมาใช้แบบเดิมนะครับเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮใส่เอาไว้แบบเดิมมากกว่าแล้วก็ตัวหน้าจอถ้าปรับมาเป็นหน้าจอขนาดใหญ่หรือว่าฟังก์ชันฟีเจอร์นำมาอยู่ข้างนอกได้เช่นปุ่มปรับระดับควบคุมแรงลมแอร์ต่างๆถ้านำมาใช้หรือว่ามีปุ่มข้างนอกได้นะครับมันก็น่าจะใช้งานได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นแล้วก็โหมดฟังก์ชันที่ไปอยู่รวมกันอย่างเช่น Adaptive Cruise Control นะครับพอเราปรับไปใช้โหมด One Pedal ก็จะถูกตัดออกไปแล้วก็พอเรายกเลิกในโหมดของ Adaptive Cruise Control นะครับระบบ One Pedal ก็จะยกเลิกไปด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเราจะกลับมาใช้ในโหมดของ One Pedal หรือว่าชะลอเบาเบรกนะครับเราก็จำเป็นจะต้องเข้าไปตั้งในส่วนของหน้าจอใหม่หรือว่าเข้าไปปรับตั้งหน้าจอใหม่อีกครั้งซึ่งอาจจะยุ่งยากพอสมควรครับตรงนี้ถ้าปรับมาได้นะครับก็จะสมบูรณ์แบบมากขึ้นครับสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง Great Wall Motor ประเทศไทยที่ให้โอกาสเรานะครับมาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์การขับขี่แล้วก็ให้ข้อมูลให้กับน้องๆสาวๆคนรุ่นใหม่ฟังนะครับว่ารถไฟฟ้าในแบรนด์ของ Great Wall Motor อย่างเจ้าเหมียว ORA Good Cat นะครับที่ประกอบขึ้นในประเทศไทยมันน่าสนใจอะไรอย่างไรบ้างครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ